เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองนะครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าติดงานภาคแข่ง iDentity V Championship Southeast Asia หรือ IVC ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนั่นเองครับก็เลยทำให้ปริมาณในการลงคลิปค่อนข้างจะน้อยลงเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นแล้วกันนะครับผมยังไงต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาโฟกัสที่คลิปของเราครับในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวเครื่องประดับใหม่ล่าสุดของ Disciple หรือว่าสาวกแอร์ครับผมเครื่องประดับของเขาเป็นเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองมีชื่อว่าให้อภัยครับจะสามารถหาได้ในลูกแก้วกาชาแรงค์เท่านั้นนะตอนนี้ซึ่งผมก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันผมยืม ID ของน้องฝ้ายต้องขอขอบคุณน้องฝ้ายด้วยที่ให้ยืม ID มาทำการรีวิวนั่นเองเดี๋ยววันนี้ครับผมจะไปเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมรวมถึงพาไปดูด้วยว่าเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับให้อภัยจะทำอะไรและมีความสวยงามขนาดไหนถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม โดยเครื่องประดับครับจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับไม้คทาอะไรสักอย่างแล้วก็มีแมวอยู่ตรงกลางนอกจากนั้นยังมีทางด้านของออร่าหรือว่าเป็นแสงต่างๆเนี่ยเป็นแสงคล้ายๆกับแสงสีรุ้งวนล้อมรอบทางด้านของตัวคทานี้ด้วยโดยทางด้านของเอฟเฟกต์แรกนั่นคือการปล่อยแมวไปและเรียกแมวกลับมาครับเมื่อเราปล่อยเจ้าแมวเหมียวออกไปนะครับผมเมื่อมีการแยกออกไปจะมีวงดำๆอยู่ที่พื้นตรงที่แมววิ่งครับแต่ต่อจากนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงสีไปด้วยจะเป็นแสงสีทองแล้วก็มีสีเขียวอมฟ้าเนี่ยอยู่นั่นเองนอกจากนั้นครับเมื่อเรามีการ cancel หรือว่าทำให้ทางด้านของ survivor ติดใบจะเป็นการกระจายทางด้านของวงกลมตรงนี้ออกไปแล้วแมวก็จะมีเสียงร้องออกมานั่นเองอีกหนึ่งอย่างครับนั่นคือการกระโดดไปหาทางด้านของแมวเหมียวจะมีแสงเหมือนเรากำลังพุ่งตัวด้วยความรวดเร็วไปหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบนี้นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูกันอีกสักหนึ่งรอบครับเพื่อนๆจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนเมื่อเรากระโดดไปครับเห็นไหมจะมีแสงคล้ายๆกับแสงสีรุ้งจางๆครับผมให้เราได้เห็นกันอยู่ว่าเราเนี่ยมีการพุ่งไปบริเวณด้านหน้านั่นเองอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ครับนั่นคือท่าอุ้มนั่นเองจากปกติเราจะอุ้มเป็นการผูกลูกโป่งครับแต่ต่อจากนี้ครับเมื่อเราใช้เครื่องประดับให้อภัยจะเป็นการอุ้ม survivor คล้ายๆกับอุ้มลูกครับผมมีมือมารองที่บริเวณก้นของ survivor แล้วก็มีทางด้านของวงแหวนคล้ายๆกับว่า survivor เนี่ยตายไปแล้วอยู่บนหัวของ survivor ด้วยเมื่อเราจับ survivor ไปนั่งที่เก้าอี้ครับวงแหวนตรงนี้มันจะหายไปนั่นเองอันนี้ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าอุ้มของตัว hunter สาวกหรือว่า Disciple ไปด้วยนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นกันสักหนึ่งเกมครับซึ่งเป็นเกมที่ผมตัดมาจากไลฟ์สดนั่นเองเพราะว่าผมเนี่ยมีอาการเสียงแหบและไม่สามารถที่จะพากย์เสียงใหม่ได้นั่นเองไม่ต้องเสียเวลากันเยอะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปเกมเกมนั้นเลยว่าผมจะสามารถเอาชนะ survivor ได้หรือไม่ฮะ โอเค เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงเครื่องประดับใหม่ล่าสุดของสาวกแมวเหมียว Disciple มาดูกันว่าเราจะเจอใครกันบ้างครับแต่ด้านของ survivor ครับมาเป็นตี้นะน่าจะคอไม้ด้วยหรือเปล่าครับ Mercenary ด็อกเตอร์เซียครับมาด้วยกัน แล้วก็เพนเทดจะอ่านจะเป็นเพนเตอร์ตลอดเลย จะเป็นเพนเตอร์ตลอดเว เดี๋ยวคุณหมอครับ ไหลมาตรงนี้มีไม้หนึ่งแผงตียัดเข้าไปแล้วโดน stun ไปหนึ่งทีโอ้โหสวยจริงๆ สวยจริงๆสวยจริงๆหรือว่าสวยจริงๆ ไปจ้า ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ วางแมวไปก่อนจ้ามาแล้ว จะหนีไปไหนครับคุณหมอครับ อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีมิว ล็อกขาไปหนึ่งเท ตีไม่โดน หนึ่งเทไปได้หนึ่งเทไปได้ผมมีบริงผมมีบริง อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยอย่าห้าวอย่าห้าว มิว ไปครับผมไล่มาเขาอยู่ไม่ได้ โอ้โหสวยสวยเอ้าตีไม่โดนเลยถามจริงนี่ใช้อะไรตีเนี่ย โอ้โหสั้นเหลือเกินตีแต่ละช็อตคือไม่โดนเลยครับผมแล้วนอน มิว ป่าเด้ยื้อเวลาเขายื้อเวลา ก็มาดิครับ3 2 1แบมเครื่องจะเสร็จ3เครื่องโอ้โหเพิ่งจะได้คนแรก เลวร้ายจัดจัด เลวร้ายจัดจัดเลวร้ายจัดจัด เครื่องตัวนี้ใกล้เสร็จครับตัวสุสานครับนี่ดูท่าอุ้มอะท่าอุ้มไปท่าอุ้มใหม่เลยนะ เหมือนอุ้มลูกอะ โอเคเป็น mercenary ครับ สวัสดีเซีย ตีดิไม่ตีได้ไงเล่าไม่ตีได้ไงเล่า มิว ไปไหน จะหนีเฮียไปไหนคนมาหาเฮีย เหลือ2เครื่องครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มิว ไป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 มีเพตเตอร์อยู่ด้วยนะ เครื่องน่าจะเหลือแค่2เครื่องแล้วเครื่องนี้ใกล้เสร็จครับจับวางที่เก้าอี้กันก่อนครับ แมวเมียวแมวเมียวเมียว เฮ้ย เกรงใจกันหน่อยเฮ้ยโอ้ไม่มีความเกรงใจกันเลย เกรงใจกันหน่อยเฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรอเขารอเวลาเขารอเวลา เอาเด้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 เอาไงเอาไงคุณรอได้ผมก็รอได้ เหมียว มีไทยป่ะ มีไทยหรอมีไทยหรอ มีไทยหรอมีไทยหรอ เก็บงานก่อนเก็บงานก่อนไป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 เครื่องกระบอกใกล้เสร็จครับ ปล่อยแมวเหมียวไป แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เครื่องบนใกล้เสร็จอีกหนึ่งเครื่อง วางแมวไม่ค่อยแม่นเลยเนี่ย mobie bye bye ใกล้เสร็จนะเครื่องอะ ไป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 เหลือเครื่องเดียวครับ บิงแม่งใช้ไม่ได้แล้วอะทุกคน คือถ้าเกิดใช้แม่งมีโอกาสมากๆเลย ต้องใต้ดินแล้วแหละจังหวะนี้ผมว่า มันต้องมีรายการใต้ดินเกิดขึ้นแล้วแหละ ใช่ไหมเหมียวไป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  เหมียว เครื่องน่าจะใกล้แล้วนะทุกคน นี่แหละ99อ่ะ เราจะถามแล้วคิดถูกหรือคิดผิดวะที่ตีแบบนี้ เหมียว ไปไหน เหมียว ปัมปาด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 า เหมียว มานั่งก่อน ไม่ต้อง เล่น เหมียว น่าจะออกหนึ่งนะพี่ว่า โอ้มันไม่ขึ้นไง bye bye ไปไปไป ไม่ค่อยได้เล่นครับตัวเนี้ยอาจจะเล่นแบบเดือดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยมารีวิวแค่เครื่องประดับอย่างเดียวเนอะเฮ้ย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 ทำไปเล่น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  ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป เหมียว เขาเข้าอยู่ในสุสานใช่ไหม มีโอกาสมีโอกาส แน่แน่ เขาเห็นนะเขาเห็นนะเขาเห็นนะ มือ ตาแดงจะหมดวะ โอ้ย ตาแดงจะหมดแล้วหมดจริงๆเดี๋ยวได้อยู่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  มือ โอ้ยตีไม่โดน จบแล้วmobie จบแล้วนาคิน มันจบแล้วนาคิน ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ มาดิ หนึ่งที หนึ่งทีสวยๆ ไปไหนไปไหนอย่าให้เหมียวอย่าให้เหมียวนะอย่าให้เหมียวนะอย่าให้เหมียวนะยัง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 งานเก็บสีต้องมาเว้ยงานเก็บสีต้องมาเว้ย เหมียว เหมียว ว้าว มาเป็นตี้แล้วไงอะครับก็มาดิครับนอนก็มาดิครับ เหมียว